เอาวันนี้จะมาบอกวิธีการแก้ปัญหานะครับ บางทีเราต่อ iPad หรือ iPhone เข้ากับเครื่อง PC แล้วมันต่อเข้าไม่ได้นะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นรีสตาร์ทเครื่องก็แล้วนะครับรีสตาร์ทตัว iPad iPhone แล้วก็แล้วนะครับ มันก็ไม่ได้นะครับ มาเสียบใหม่เสียบกี่ทีเสียบไปเสียบมาก็ไม่ได้ ให้เราไปทำการปลดมันออกก่อนนะครับ เข้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับ เข้าไปที่ Start ตรงนี้แล้วก็เข้าไป Setting นะครับ Setting แล้วก็ไปเลือกที่ Device นะครับ มันก็จะขึ้นมากับอุปกรณ์ที่มันต่อกับเครื่องเราอยู่ เราก็ไปเอามันออกนะครับ ไปเอามันออกนะครับ คลิกสมมุติว่า iPad มันต่อแล้วมันไม่เข้าต่อแล้วมันไม่เชื่อมต่อนะครับ เราก็กด remove device ออกปุ๊บนะครับ แล้วเราก็ไปดึงสาย USB-C ออกให้หมดก่อนนะครับ ของตัวเครื่องที่ต่อมา หลังจากนั้นเราก็ค่อยเสียบกลับเข้าไป มันก็จะหาใหม่แล้วก็ติดตั้งอัตโนมัติใหม่นะครับ มันก็จะเข้ามาให้เรานะครับ ก็แก้ด้วยวิธีนี้หลายครั้งแล้วนะครับ โอเค ยังไงก็ถ้าได้ผลไม่ได้ผลยังไงก็บอกด้วยนะครับ